โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคกลาง ตั้งอยู่ติดกับวัดเก่าแก่ และหลังวัดนั้นมีคลองน้ำขุ่นที่ไหลเอื่อยผ่านต้นไทรใหญ่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังวัดในช่วงเย็น แม้แต่พระยังเลี่ยง วันศุกร์เย็นนั้นฝนตกหนัก เด็กนักเรียนส่วนใหญ่รีบออกจากโรงเรียน แต่พลอย เม แอน และบีม ไม่มีร่ม จึงขึ้นไปหลบฝนที่ชั้นสองของอาคารเรียนเก่า ห้องเรียนร้างที่ไม่มีใครใช้ ในขณะรื้อค้นโต๊ะเก่าเพื่อหากระดาษ พลอยเจอกระดาษแผ่นหนึ่ง กระดาษแข็งหนาขนาดใหญ่ ตีเป็นช่องๆสี่เหลี่ยม โดยจะเขียนตัวอักษรตั้งแต่ก ถึงฮอนกฮูก ตัวเลข0ถึง9แถมด้วยสระทุกตัว แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือคำว่า ที่พัก ใช่ ไม่ใช่ ออก ไม่ออก ได้ ไม่ได้ ข้างในลิ้นชักมีถ้วยแก้วใสใบเล็กๆ วางอยู่ ดูสะอาดเกินเหตุ ราวกับมีคนเพิ่งใช้ไม่นาน ลองดูไหมฆ่าเวลา บีมพูดเบาๆ พลางมองหน้าทุกคน พวกเธอวางกระดาษลงบนพื้น ตั้งถ้วยไว้ตรงกลางแล้วเริ่มทำพิธีแบบเงียบๆ บทสวดจบลง ทุกคนแตะนิ้วลงบนถ้วยแก้ว ถามคำถามแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบเลยว่ะ แอนกระซิบ สงสัยที่นี่เล่นไม่ได้ ไว้หาที่อื่นเล่นละกัน เมว่าเบาๆ พวกเธอหยุดเล่น แล้วพากันลงจากอาคารเรียน เสียงฝนเริ่มซาพอที่จะกลับบ้านได้แล้ว วันถัดมาแอนเสนอว่า ลองไปหลังวัดไหม ใกล้คลองน่ะ ไม่มีใครพูดว่าไม่กลัว แต่ไม่มีใครขัดขวาง เหมือนทุกคนก็อยากที่จะรู้ให้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเปลี่ยนสถานที่ เย็นวันนั้นพวกเธอเดินลัดเลาะไปถึงเพิงไม้เล็กๆหลังวัด ใกล้กับต้นไทรใหญ่ ริมคลองขุ่นมัวที่ไม่มีใครกล้าเฉียด วางกระดาษวงผีถ้วยแก้วไว้กลางพื้นเก่าๆ ใต้แสงไฟสลัวจากโคมวัด เริ่มเลยนะ พลอยกระซิบ บทสวดเริ่มต้นอีกครั้ง คราวนี้เงียบกริบกว่าครั้งก่อน อากาศรอบตัวเย็นผิดปกติ แล้วแก้วก็เริ่มขยับ มันเคลื่อนไปช้าๆ เหมือนแรงเบาๆที่ตอบรับคำถามของพวกเธอ สะกดคำทีละตัว ตอบคำถามอย่างเป็นจังหวะ ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆ มีมืออีกข้างหนึ่ง ที่ไม่ใช่ของใครในสี่คน ยื่นเข้ามาจับที่แก้ว